สวัสดีครับคลิปนี้กับพาพี่น้องมารับชมวิธีการเลี้ยงแพะนะครับ ปัจจัยสำคัญนะครับที่เลี้ยงแพะให้สำเร็จนะครับก็ต้องหนึ่งแหล่งอาหารต้องดีนะครับสองการรู้ทันแพะแต่ละสายพันธุ์ว่าเพิ่นกินเพิ่นอยู่จังไดนะครับอาการ เจ็บป่วยอาการรักษาเบื้องต้นนะครับ ว่ามีจังไดเนี่ยมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาลุยฮอดสวน กฐินนะครับซึ่งเป็น เป็นแหล่งอาหารที่บ่ได้ซื้อนะครับแถมเกิดเองจากธรรมชาติเนาะครับเนาะ สวัสดีครับน้องคิมครับผม อ่ามือนี้ก็มากับน้องคิมสิน้องคิมพาลุยเลยก็ อ่าขอความรู้ประสบการณ์จากการเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
ว่าเพิ่นเลี้ยงจังไดอ่านี่เป็นแหล่งอาหารจาก ธรรมชาติน้องคิมเนาะ
แม่นครับ
อ่าน้องคิมมาตามประจำเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ประจำครับ ซุมื้อครับ
โอ้เยอะเลยครับผมพี่น้องสุดลูกหูลูกตานี่มิตาป้ากฐินโดยตรงเนาะน้องคิมเนาะ
แม่นครับ
นอกอ่า สำหรับการเลี้ยงแพะนี่เนาะ หลักๆสำคัญเลยก็คือว่าต้อง หนึ่งต้องมีความขยันแล้วเนาะมาก่อนเนาะ
แม่นครับ
เลี้ยงสัตว์ทุกชนิดแหละครับสองการรู้จักอาหารที่เพิ่นกินว่ามีอย่างเนี่ยการนำเข้าแพะแรกๆควรจะปฏิบัติจังไดเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะเพิ่นก็เอาแพะเขามาใหม่
แม่นครับ ครับ
อ่าหนึ่งตัวเนาะก็สิพาพี่น้องไปชมว่า เป็นสายพันธุ์ใดแล้วก็เลี้ยงดูประมาณใดเนาะครับเนาะช่วงนี้ขอเอาอาหารจากแหล่งธรรมชาติก่อนน้องคิมเนาะ
ครับ ครับ
อ่าก็จัดการเลยครับผมตัดเลยครับ อ่านี่แหละครับวิถีชีวิตของ เกษตรกรนะครับก็ต้องประมาณนี้แหละครับด้านปศุสัตว์นะครับเนาะ ก็ ต้อง มีความขยันเป็นหลักนะครับ รู้จักแหล่งอาหารที่แพะใส่กิน มันก็เบื้องต้นที่สมควรจะเอาไปแหละครับตามครับผม อ๋อไผ่บ่มีกับเมาเลยพี่น้องแถวนี้ก็เยอะอยู่พอสมควรอยู่ นี่เป็นอาหารที่บ่ได้ซื้อแหละครับบ่ได้ซื้อเดี๋ยวหาเนาะครับเนาะ อ่า ยังเห็นร่องรอยการตัดอยู่ครับ ตามน้ำกันเรื่อยๆครับ ด้านในครับผม เริ่มลงมือ เพิ่นก็มาเอาแถวนี้ประจำแล้วครับ เขาต้องตัดทุกเสาอยู่อ่ะคิม
แม่น
ทุกเสาเนาะ
ครับ
อืม นี่เป็นสิ่ง อาหารจากธรรมชาติสิ่งหนึ่งซึ่งแพะโปรดปรานแม่นบ่
แม่นครับ
คือกฐินเนาะ
ครับ
อ่าแทบจะ
เสริมไปหลายอย่างครับ
อืมยังไปเสริมพวก
แพะมันกินได้หลายอย่าง
หญ้าเนี่ยพวกหยังเนี่ยเข้าไปเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจังตามไปเบิ่งอยู่ฟาร์มครับวิธีการเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงยังไงนะครับ แล้วก็สิได้รู้วิธีการนำแพะเข้ามาเนาะชิมเนาะ
แม่นครับ
การดูแลรักษาเพิ่น จะประมาณใดเนาะครับเนาะ ควรจะเตรียมจังใดครับ โอ้ตัวนี้ ประมาณสองนิ้วแล้วครับรอบวงเพิ่นเนาะ
ครับ ส่วนมากมีแต่ต้นใหญ่ครับนำหมู่นี้
ดีตัวละครับ
ครับ
จะเป็นผักเกษตรผักกฐินเบิดนะครับเดี๋ยว อันนี้ก็ลงทุนกับหยังแน่ผ้าหน่วยอันเดียวเนาะ
แม่นครับ
ผ้าเดียวครับพอขาด
ครับอันนี้เราก็ใส่ถุงมือนำครับ
อ่า อ่า ใส่ผ้าแล้วก็เซฟถุงมือ
ครับ
ก็รถจะอยู่บ่ไกลครับเพราะว่าสถานที่อยู่กับนี่ก็บ่ไกลมาเลยเนาะ
ครับ
ก็จะมีค่าน้ำมันเล็กน้อย
ครับ
อ๋อนี่แหละครับก็ตัด เขาก็ไปทั้งต้นเลยเนาะ
แม่นครับ
ประมาณนี้นะครับเพิ่นก็จะเอาไปทั้งต้นเลยครับผม
ถ้าเป็นต้นใหญ่เราก็เลี้ยวม้วนใบปลายมันครับ
อืม เอาคะแนนมาอย่างมันเนาะ
ครับ
นี่แหละถ้าถ้าเขาได้ยังซี่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจากการซื้อเดี๋ยวยังที่พาพี่น้องไปหอดสวนหญ้าเนาะครับเนาะ จังจังสิไปเบิ่งว่า อ่าที่มาของอาหารอุดมสมบูรณ์ซ้ำใดเนาะ ถ้าพอดีแถวแถวบ้านเฮามันจะมีการปลูกหญ้าเนาะ
แม่นครับ
แถวมันกว้างครับจะบ่ค่อยได้ขาดแคลนปานใดครับ
เอาบ่บ่นี้เดี๋ยวเราก็สั่งหญ้าเพิ่นนำครับ
อืมเสริมกันไปถ้าบ่มีเวลาเนาะ
ครับ
หรือถ้ามีเฮาเฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงระยะสั้นน้องทิมน้องเฮาเนาะ แบบว่าซื้อมากกับพอได้กำไรได้ก็ขายไป
แม่นครับ
สิเป็นแนวทางอีกที่ดีอีกบ่อย่างหนึ่งพาพี่น้องมาเบิ่งมันสิคล้ายๆเอ่อ ขายงัวนี่เนาะของเฮาเนาะ
ครับ
ลักษณะว่าพอเพิ่นมาให้ราคาที่เหมาะสม
ครับ
เฮาก็ขายออกไปมันจะบ่ติดมืออยู่โดนเนาะ
ได้นิดหน่อยแหน่ก็ขายไป
อ่าแต่ อ่านี่คือข้อดีที่ว่าการเลี้ยงดูมันก็จะอยู่ติดมือเฮาบ่นานจังซี่เนาะ อีกแนวทางหนึ่งแม่นบ่ครับผม ประมาณนั้นนะครับติดมือเฮาอยู่บ่โดนนะครับ สำหรับนี่คือสำหรับผู้ที่ทุนหน่อยเนาะ
ครับ
ผู้ทุนบ่หลายก็เฮ็ดลักษณะของน้องเพิ่นก็ได้ครับซื้อมาแล้วขายออกไปนะครับผม
ครับ
อืม พอได้กำไรนิดนึงก็แบ่งปันพี่น้องเพิ่นไปเนาะ
ครับ
อ่าตัดเรื่อยๆครับ มันก็อยู่จำนวนแพะเนาะถ้าถ้าแพะเฮาเยอะเฮาก็เอาเยอะแน่นะครับก็จังไปเสริมอย่างอื่นเอาครับผมนี่อย่างแน่ยังตามรับชมครับ โอ้สมบูรณ์อยู่แรงนี่เนาะ
แม่นครับหม้องเดียวเลยครับบ่ได้ไปขี่รถหาเลาะยาก
เพราะว่าแถวนี้บ่ค่อยมีผู้เลี้ยงนะครับ ยังยังเลี้ยงกันบ่หลายเนาะ
ครับ
ก็จะประมาณนี้แหละครับผม นี่จะต้นงามๆเลยครับต้นใหญ่ๆเลยลำต้นบ
พวกนางสีมันก็กินได้เด้อมันแม่นกินเปียกมัน
อ่า แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
กินได้ฮอดเปลือกเนาะ
แต่ว่าเราไปยากก่อนครับมันแบกออกไปได้บ่
มันหนักค่อนข้างจะหนักเนาะ
แม่นครับ
ลำต้นบางต้นประมาณสามนิ้วก็มีเลยครับนี่
ครับ
สามนิ้ว
มันแฮ่งมักครับอันเปียกมันนี่
สองนิ้ว อืม นี่แหละครับ ตัดไปเรื่อยๆครับ ชีวิตของเกษตรกรก็ต้องประมาณนี้นะครับ ต้องขยันก่อนล่ะครับผม ขยันก่อน นะครับเลี้ยงโดยใจมักก็จริงอยู่นะครับแต่ว่ามันก็ต้องกินต้องใส่เด้สัตว์เนาะ
แม่นครับ
อ่าสิว่าเอา
เลี้ยงด้วยใจมักเลี้ยงจั่งซี้
<laughs> เอางัวมาเลี้ยงว่าใจมักก็แม่นครับแต่มันก็กินน้ำเข้าไปนะครับ แต่คนจะเลี้ยงสัตว์นี่คือน้องชิมนี่บ่ได้ไปเฮ็ดงานอย่างอื่นเด้ครับ เพิ่นเป็นอาชีพคือในห้อยเนาะ
ครับ
อ่าลางคนสิว่าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเลี้ยงงัว เลี้ยงเพราะว่าซื้อมาใจมัก อ่าใจมักถ้าบ่ได้เฮาถ้าเฮาบ่ได้มาสัมผัสมาเลี้ยงมันก็บ่ฮู้ว่า มันยากมันง่ายส่ำใดแม่นบ่น้องคิมเออลางคนก็ซื้องัว ไม่พอกับแม่เลี้ยงอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าบ่ได้เป็นผู้หาหญ้านะครับอันก็ก็ว่าใจมักแต่ของใจมักเนาะแต่ว่าก็
ครับ
โอ้สัตว์แต่ละอย่างก็กินเบิดบ่หน่อยปานใดเด้ครับ
บ่น้อยนะ
เออ ถ้าเป็นงัวก็กินเบิดอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักโตนะครับผม ถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักโตก็อยู่ประมาณ คร่าวๆถ้างัวท่านหนักอยู่สี่ร้อยกิโล ก็จะกินหญ้าเบิดอยู่ประมาณสี่สิบกิโลเลยน้องคิม
แม่นครับ
สี่สิบกิโลพี่น้องก็คิดเบิ่งครับ อ่าสิบ คำนวณออกมาแล้วนะครับหลักวิชาการ คนคำนวณออกมาให้แต่ว่าผมคร่าวๆถ้าเป็นกระสอบบ้านเฮาประมาณสี่กระสอบครับเนาะสี่สอบปุ๋ยนะครับ อ่า อันนี้ถ้าเป็นแพะนะครับอ้างอิงจากวิชาการนะครับ อ่าแพะน้ำหนักประมาณ อ่าสี่สิบกิโลนะครับผม จะกินยาอยู่อ่ากินอาหารให้อิ่มนะครับ ทุกอย่างนะครับกินอาหารให้อิ่ม ที่กินเบิดหรือมือละประมาณสิบสองกิโลนะครับผม อ่าสำหรับแพะน้ำหนักสี่สิบกิโลนะครับ จะกินเบิดอยู่ประมาณสิบสองกิโลครับพี่น้อง อ่านี่แหละครับ ตัดลงมาเรื่อยๆ เอาจากแรงนี้น้องคิมเนาะ
ครับ
เขาก็สิเอาไปขึ้นรถต่อไปก็จัง สิไปเบิ่งแรงอาหารที่ได้ซื้อได้หาเนาะ
ครับ
อ่าเป็นจังไดเนี่ยครับตามไปฮอดสวนหยามกันครับผมตามครับผม อ่าอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องเมื่อถึงข้าวสลับสับเปลี่ยนอาหารนะครับหลังจากได้กฐินแน่แล้วเนาะน้องคิมเนาะ
ครับ
ก็ต้องเปลี่ยนเป็นหญ้าบ้างเพื่อไม่ให้เพิ่นเบื่อนะครับอยู่นี่ก็เป็นสวนของพี่น้องเฮาก็ซื้อว่าซอยอุดหนุนเกษตรกรผู้ทำนาหญ้าบ้านเฮาเนาะ แถวพื้นที่ผมอยู่ก็ขอดีคือมีหญ้าจากการปลูกนะครับแหล่งอาหารที่ดีเนี่ยเอาน้องคิมราคาซื้อขายช่วงนี้ครับซื้อเพิ่นจักบาทครับผม
ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณสิบห้ามัดร้อยครับ
สิบห้ามัดร้อยเนาะครับเนาะมัดประมาณนี้แหละครับพี่น้องขอดีของแปลงนึงเพิ่นก็กินบ่ค่อยหลายเนาะประมาณนี้ร้อยนึงก็อยู่ได้ประมาณนานบ่
สองสามมื้อครับ
อ่ะ นี่นะครับต่อไปพวกผมก็จะนำขึ้นรถแล้วก็กลับไปยังฟาร์มไปแนะนำวิธีการเลี้ยงต่างๆเนาะ
ครับ
เอาน้องคิมเอาขึ้นรถเลยครับผม อ่านี่แหละครับ เกษตรกรผู้ทำนาหญ้า เพิ่นก็จะสั่งไว้เลยแหละครับสั่งไว้เมื่อถึงเวลาก็มาเอาครับผม จัดการขึ้นรถน้องเพิ่นกลับ คอกครับผม ตอนนี้ถ้าผมมีเวลาเขาก็ซื้อเลยเนาะ
แม่นครับ
ความจะเป็นก็ต้องการให้เพิ่นกินให้มันอิ่มเนาะ
ครับ
นะครับถ้าเลี้ยงของเขาครับผม
โอ้ย
หนึ่งสายพันธุ์ที่น้องเพิ่นนำเข้ามาเลี้ยงเนาะครับเนาะ
ครับ
น้องเพิ่นก็ว่าเป็นความชอบส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็สามารถสร้างรายได้ได้เนาะครับเนาะ
ได้ครับได้ครับ
อ่าตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใดครับน้องคิม
แองโกลนูเบี้ยนพันธุ์แท้ครับ
พันธุ์แท้เนาะ
ครับ
โอ้นี่แหละครับเบื้องต้นโต
ครับ
นะครับเลี้ยมโตดีมากๆครับผมยืน
อายุยังหน่อยอยู่ครับพี่
อ่ายืนเข่าข้อดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ข้อยกดีครับผม อ่าจินตนาการกับประมาณพวกหัวหู
แม่นครับเปรียบเทียบครับ
งัวงามเนาะครับเนาะ
ครับ
ออกถ้าเป็นงัวกับฮินดูบาซินครับผม
ครับ
อายุเพิ่นเท่าไหร่ครับน้องคิมนี่ประมาณ
เขาประมาณสิบเดือนครับสิบเดือนกว่าๆครับ
สิบเดือนเนาะครับเนาะโอ้ใหญ่เติบด้วยครับ ซื้อยังครับผมนี่
ฮักกี้ครับ
ฮักกี้นะครับเนาะ
ครับ
โอ้ เขาซื้อเขามาบอกราคาได้บอกครับผมเจ้าบาท
ตั้งติดต่อเบอร์โทรมาครับเรื่องราคาครับ
โอ้ยังยัง
แม่นครับ
ยังนอกไอ้ นอกคลิปเนาะครับเนาะหลังคลิปครับผมโอ้ยเบิ่งงามๆน้ำกันครับ
แม่นครับ
แต่ว่า
เพิ่นมาใหม่อยู่ครับอยากดีแน่ครับ
อ่าเพิ่นใหม่เนาะครับเนาะ
ครับ
นำเข้ามาในจังมือครับผม
บ้านอีกนี่ครับมือที่สี่ครับ
มือที่สี่
ครับ
โอ
เพิ่งหัด้ ผูกเสื้อผูกหยังครับ
ครับ พอบอกอ่าฟาร์มที่เฮา ซื้อจากเพิ่นได้บ่ครับผม
ได้ครับ
โอ้ ครับผมเอาว่าเลยครับผม
แพะตัวนี้จากฟาร์ม สุริยะฟาร์มแพะแกครับ
อืมสุริยะฟาร์มแพะแกะ
ครับ
โอ้
นครปฐมครับ
จังหวัดนครปฐม
ครับภาคกลางครับ
อืม ภาคกลางเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมให้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวจะสอบถามรายละเอียดต่างๆครับผมน้องเพิ่นก็จะ อันดินแหน่จังหน่อยเนาะ
ครับเพิ่น
อันนี้แหละครับผมสำหรับใบที่น้องมาถือกับใบรับรองพันธุ์ประวัติประจำฟาร์มเนาะครับเนาะอืมนี่นะครับเด้อเพิ่นก็ออกใบมาให้นำนะครับผม
แม่นครับ ครับ
อืมมีใบยืนยันการันตีครับพี่น้อง
แม่นครับ
สำหรับเจ้าฮักกี้นะครับ
ครับ
นี่ละบัตรสอบถาม ในการนำแพะเขาใหม่ๆน้องคิมเนาะ
ครับ
อ่าสิ่งแรกที่เราต้องเฮ็ดในการนำแพะเขาใหม่คือหยังครับผม
หนึ่งเฮามามื้อแรกนี่เราต้องสังเกตอาการว่าครับการเดินทางมาเป็นจั่งใดครับ
อืม
ว่า มัน มีอาการแบบใดเดินทางมาไกลมันไงเป็นจั่งใดนะครับ
อืม เฝ้าสังเกตอาการว่าเพิ่นแพ้อากาศบ่
แม่นครับการเดินทางมาไกลนะครับ
นะครับ อืมแพ้อากาศเป็นหวัดเป็นไอในการเดินทางบ่
ครับ ครับ
นะครับอืม
เราสังเกตเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแหน่
ครับ
แค่ปกติดีบ่นะครับ
อืม
หนึ่งการเอาเข้ามาต้องเราต้องพักไว้ก่อนพักคอกไว้นะครับสังเกตอาการ
อืม ครับ อืม
การเขาจะเป็นจั่งใดนะครับ
อืม
หนึ่งเราก็สังเกตอาการก่อน
อืม
อย่าฟ้าวให้ยาให้หยังนะครับ
ครับ
ว่าแพะนี่เป็นจั่งใด
อืม
มีอาการแบบใดนะครับ
ครับ
ปกติดีบ่
อืม
เขาจะอ่อนเพลียอ่อนหยังบ่ครับเราต้องสังสังเกตอาการเขาไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ประ
สองสามมื้อไปก่อนนะครับ
ประมาณสองสามหมื่นนาะครับเนาะโอ้นี่แหละครับ
ครับ ถ้ามีสังเกตอาการหยังเราก็ มีมียาอยู่คอกเราเบื้องต้นเราก็ใส่ไปซะก่อนนะครับ
อืม
สังเกตว่ามันเป็นหยังนะครับ
อืม
ถ้าบ่นี่เราจั่งปรึกษาหมอนะครับ
ถ้าเดือบาก็แรง
แม่นครับ
อ่านี่แหละประเด็นนี้
แต่ว่าส่วนมากก็บ่ค่อยเป็นหยังหรอกครับแพะเพิ่นก็
อืม
อันฉีดวัคซีนที่ยังไม่ดีนะครับมากฟาร์มของฟาร์มใหญ่เพิ่นส่วนมากจะบ่ค่อยเป็นหยังดอกครับ
อืม อืม
การดูแลของวิตามินพวกยาบำรุงเพิ่นดีนะครับ
ครับ
มันจะแข็งแรงอย่างความต้านทานจะมีนะครับ
อืมครับแพะที่ต่างๆเอาเข้ามาการเลี้ยงเพิ่นก็จะบ่คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นครับ
เฮาเฮาควรเฮ็ดจังไดครับผมสำหรับการให้อาหารครับผม
หนึ่งถ้าเราเข้ามาใหม่นี่ ก่อนเราจะเอามาเราต้องถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นเคยเลี้ยงแบบใดนะครับใส่อาหารแบบใด
อืม อืม
บัดนี้เราต้องมาปรับเขาว่าเขาสิกินอาหารของเราได้บ่จั่งซี้นะครับ
ครับ
หนึ่งถ้าถ้าเขามีอาหารแบบของเพิ่นนี่จักอย่างใดอย่างหนึ่งนี่มันก็สิดีนะครับเพราะว่าเพิ่นเคยเลี้ยงมาแบบนั้น
อืม ครับ
ครับ
ถ้าบ่เคยกินหญ้าเฮาก็ค่อยฝึกให้หญ้าเพิ่นบ่ครับ
แม่นค่อยฝึกไปเรื่อยนะครับ
อืมครับนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ทุกสายพันธุ์คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆกันครับ
การนำเข้ามาใหม่
แต่ละคอกแต่ละฟาร์มเขาเจ้าการเลี้ยงการกินบ่คือกันนะครับ
อืม อ่านี่พี่น้องกับฮู้กับข้าวบ่ว่าที่เป็นสายพันธุ์นี้นะครับหรือสายพันธุ์ทั่วไปเป็นบ่อโดยตรงก็ช่าง
ครับ
การให้อาหาร ก็ต้องศึกษาจากอ่า คอกจากฟาร์มที่เพิ่นเลี้ยง
ฟาร์มที่เพิ่นเที่ยวเที่ยวซื้อแพะเพิ่นนี่แหละครับ
อืม
ทั่วมาก็เลี้ยงคือกันทั่วไปนะครับแต่ว่ามันต้องมาปรับถิ่นเฮาอากาศแต่ละหม้องบ่คือกันนะครับ
ครับผมอืม
ครับแต่ละคอกแต่ละหยังเขาเจ้าเฮ็ดแบบปรับ อยู่ในพื้นที่ของของเฮานะครับ
ครับผม
ครับ
ปรับ
ถ้าเรื่อง
ปรับตามคอกของเพิ่น
แม่นครับ
ที่เพิ่นเลี้ยงมาแบบใด
ครับ
โอ้นะครับประมาณนั้นเนาะ เอาต่อไปเมื่อพักฟื้นได้ระยะแล้วน้องพิมพ์เนาะ
ครับ
ต่อไปเป็นยาที่น้องให้เพิ่นน่ะมีอย่างแน่ครับผม
ส่วนมากจะเป็นยาบำรุงครับคาโตซานครับ
อืมเอายกยกกองมาดีๆดูครับไคโตซานอืม
นี่ครับ แม่นครับ
ครับอันนี้พักฟื้นอยู่ประมาณจังมือครับผม
ประมาณสองสามสี่มื้อก็ได้ครับ
สามสี่มือ
ให้เขาปรับกับคอกเฮาก่อนนะครับ
อืม เอาไหม
สำหรับการใช้นี่เขาต้องเป็นแบบสีดครับ
อืม
ตามตามน้ำหนักแพะเขาครับ
ครับ
ครับ
เพิ่นก็มีเกียรติมีหยังบอกในฉลากยาเนาะครับเนาะ
แม่นครับเขาอ่านเบิ่งเลยครับ
โอ้น้องเพิ่นก็ซนครับไว้กำลังซน <laughs> อันนี้
ตามน้ำหนักของแพะเขานะครับ
เพิ่นก็มีกำกับอยู่
แม่นครับ
ฉีดนะครับผมเดี๋ยวข้อมูลการฉีดการรักษาจะสิติดเบอร์โทรน้องเพิ่นไว้เนาะ
ครับ
สำหรับตัวนี้สรรพคุณครับประโยชน์ของเพิ่นเพื่อหยังคาโตซานนี่
หนึ่ง ป้องกันมีความต้านภูมิต้านทานครับ
อืม
แต่มันก็บ่แม่นแบบเป็นยารักษานะครับภูมิต้านทานได้ครับยาบำรุงนะครับ
ครับ อืม
ให้แข็งแรงให้หยังนะครับการกินดีครับ
ครับ อืม
แต่ ให้สัตว์เขาสดใสดีครับ
ครับ ระยะการใส่นี่อายุจักจักเดือนแพะจังสามารถใส่ยาตัวนี้ได้
ประมาณ สามสามเดือนขึ้นไปก็ฉีดได้แล้วครับพวกยาพวกบำรุงครับ
ฉีดได้เนาะครับเนาะโอ้ประมาณนี้เนาะครับเอานี่ตัวแรกผ่านไปต่อไปตัวต่อไปครับเอาตัวต่อไปครับผม
ครับ นี่ครับเป็นวิตามินครับ
อืม
วิตามินนี่ช่วยการเครียดตั้งแต่แพ้มันเดินทางมาทีมันกำลังเครียดครับเขามาปรับ
อืม
คือการกินการหยังที่พร้อมครับเกี่ยวกับพวกนี้ครับ
ครับ
ครับ
อืม
เวลาสัตว์เขาเครียดนี่เขาฉีดตัวนี้ไว้ครับ
ชนิดยาเอียงครับผมนี่ยี่ห้อยาเพิ่น
เป็นวิตามินครับไบโอคาตีนครับ
โอวิ ไบโอคาตินเนาะครับเนาะโอ้
ครับ แก้คลายเครียดครับพวกนี้
ครับ
สรรพคุณของมัน การใช้กับตามน้ำหนักนะครับ
อืม มีกำกับนั่นนี่คือกัน
แม่นครับวิธีการใส่นี่เขาเป็นแบบฉีดครับ
อืม
ฉีดเข้ากล้ามเนื้อครับพวกนี้
ครับ อายุเพิ่นประมาณเท่าไหร่ครับผม จังจังฉีดครับจังฉีดได้ครับตัวนี้
แพะบ่ โอ้ประมาณก็ซ้ำซ้ำกันครับสามเดือนขึ้นไปนะครับ
สามเดือนขึ้นไปเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่าโอเคครับผมนี่ผ่านไปสำหรับช่องทางการขายเนาะครับเนาะ
ครับ
แพะสายพันธุ์นี่มันก็เป็นสายพันธุ์ที่ว่าเป็นความชอบ
ความชอบมาเป็นแพะสายงามคือยังเปรียบเทียบง่วงหู
อืม
ง่วงบามันเนาะนี่แหละครับ
เป็นความชอบส่วนบุคคล
แม่นครับ
แต่ว่าก็สามารถขายได้จริง
ได้จริงครับ
อ่าเรื่องอาหารก็กินคล้ายๆกันครับแต่ว่า
คล้ายๆกันครับ
สิให้เพิ่นไปปล่อยแบบปล่อยทุ่งเลยสิบ่เหมาะแม่นบ่ครับหรือ
บ่ค่อยเหมาะนะ
อืมบ่เหมาะเนาะครับเนาะอืม
แม่นครับ ก็ปล่อยเป็นได้บางครั้งเข้าครับ
อ่า
ปล่อยออกออกกำลังกายรีแลกซ์เพิ่นเนี่ยครับบ่แม่นว่ามีแต่ยืนลงนะครับ
ครับ อืม
ปล่อยได้ครับ
ก็สามารถปล่อยปล่อยลงเล่นได้เนาะครับเนาะ
พวก แม่นครับ
อ่านี่นะพี่น้องก็มัน
ถ้าสิปล่อยหายการกินคือจังแบบพวกพื้นเมืองนี่ มันก็ บ่ได้ครับ
อืม ครับผม
ครับ
อ่านี่ก็ยังเป็นสายพันธุ์ใดครับน้องทิมครับผม
อันนี้เป็นแองกูซ่ามีครับ
โกซามี่เนาะครับเนาะโอ้ครับ
ลูกครึ่งครับบอกง่ายเลยนะครับ
อืม เป็นลูกผสมบ่ว่าไงมันลูกผสมเนาะครับเนาะอ่านี่ก็เป็นแพะแองโกนะครับ
แม่นครับ ครับ
การเลี้ยงดูคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันนะครับ
การนำเขามาไหมคล้ายๆกัน
ครับ
การกินการอยู่ค่อยๆปรับ
ครับคือกันครับ
อืมอืม ครับ สายพันธุ์นี่ก็สามารถขายได้เนาะ
ได้ครับพวกพวกซ่ามีจะเป็นโครงสร้างครับ
อืม
โครงสร้างใหญ่ครับ
ได้ทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
ได้ครับ
ขุนก็ได้
ขุนก็ได้ครับ
อืม
พวกนี้จะเป็นกึ่งนมนำครับนมจะดีเลี้ยงลูกดีครับ
อืม อ่า สำหรับพวกสามีเนาะครับเนาะอืมหูยาวหลัดฟาดเลยพี่น้อง
แม่นครับ ครับ
หูไก่ปากครับคล้ายๆหัวฮินดูบาซิน
ครับ
การกินกับผักกระถินก็ยังก็ได้นะครับ
ได้ได้เบิดครับ
แต่ว่าก็ต้องปรับแบบน้องเพิ่นว่านะครับค่อยค่อยๆปรับเพราะว่าแพะแต่ละหม่องออกมาบ่คือกันนะครับ
ปรับครับปรับ แม่นครับเพิ่นเลี้ยงบ่คือกัน
อ่ามีพี่น้องเอามาให้ชมเพราะว่าพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาถามว่า แพะเพิ่นเคยซื้อไปสายพันธุ์แบบนี้เนาะ
ครับ
เป็นอย่างเวลาปล่อยลงลงไปหากินเพิ่นจังบ่ค่อยกินมันมันเป็นเพราะหยังครับน้องคิม
หนึ่งต้นเทื่อเพิ่นเลี้ยงมานี่เพิ่นเป็นแบบยืนโลงครับ
อืม
มันว่าแพะบ่เคยปล่อยออกไปหากินจั่งซี้นะครับ
อืม จะชินกับพวกอาหารที่เพิ่นเพิ่นให้เพิ่นก็ให้ยาให้หยังอยู่ทั่วไป
แม่นครับ ให้ให้ปกติครับแต่ว่าเพิ่นบ่กินแบบว่าที่ไปปล่อยหาเล็มกินหญ้าครับเป็นเป็นเพิ่นเพิ่นหาให้กินนะครับ
อืม ครับ
หาหญ้าหาใบไม้หาหยังให้กินครับ
ปล่อยได้ไปบางครั้งคราว
ได้ครับปล่อยออกกำลังกายแหน่
อืม
ออกรีแลกซ์เพิ่นแหน่นะครับเพิ่นจั่งบ่เครียดบ่หยังครับ
ครับ อ่านี่
ฟังหลายก็บ่ดีครับ
ครับนี่นี่ที่เปรียบเทียบให้ฟังอีกอย่างหนึ่งคือถ้าเป็นพวกเลือดร้อยเลือดสูงนะครับ
ครับ
การเลี้ยงก็จะประมาณแองโกสองตัวนี้เด้ครับ
แม่นครับ
คือคือ
ครับ
ถ้าเป็นเลือดสูงขึ้นมาเพิ่นก็จะเน้นยืนลง
ครับ
แล้วก็เป็นพวกหัวอาหารแน่นะครับเสริมกันเข้าไปเนาะครับเนาะ
ครับครับ ครับ
อ่านี่ตัวหนึ่งพี่น้องพี่น้องก็จะได้ฮู้ว่าอ๋อแพะมันมีหลายสายพันธุ์เนาะครับเนาะอ่าแต่ละสายพันธุ์การเลี้ยงก็บ่คือกันนะครับแต่ว่าสามารถสร้างได้ได้ทุกสายพันธุ์นะครับเด้อ
ครับ ครับ ได้ครับได้ครับ
อ่า อยู่ที่ว่าเขาจะนำมา สร้างประโยชน์แบบใดครับเฮาพื้นที่เฮาเหมาะแบบใด
ครับ ครับ
กับเงินทุนเฮาประมาณใดเนาะครับเนาะต่อไปเบิ่งอีกหนึ่งสายพันธุ์ซึ่งน้องเลี้ยงเพิ่นเลี้ยงอยู่
ครับ ครับ ครับ
แบบนี้สามารถทึกปล่อยเลี้ยงนะครับแล้วก็ยืนโล่งได้นะครับกึ่งขังกึ่งปล่อยได้แล้วก็สร้างรายได้ ค่อนข้างจะเร็วนะครับ
แม่นครับ
เพราะแต่เป็นพวกสายพันธุ์นี่
มันมันจะใช้เวลาเนี่ยครับพวกสายพันธุ์
อ่า การซื้อขายคือว่า
ทุนมันไหลครับ
ผู้มักอีหลียังยังจะซื้อขายกัน
แม่นครับ เป็นแพะสวยงามครับแล้วก็ขายได้
อ่า ครับ บ่แม่นว่าขายบ่ได้พี่น้องอย่าหลงประเด็นนะครับอยู่ที่ว่าความชื่นชอบเฮาแบบใดเนาะครับเนาะ
กับผู้ใจมักงามจั่งซี้นะครับ
อ่าครับผมอ๋อตัวนี้ผ่านไปนะครับผมอ่าสำหรับตัวนี้เป็นสายพันธุ์ใดครับผม
บ่ลูกผสมครับ
บ่อลูกผสมครับ
ครับ
ตัวนี้จะค่อยค่อนข้างจะ เลี้ยง
ไล่ทุ่งได้ครับ
ไล่ทุ่งเนาะ
แม่นครับปล่อยปล่อยเลี้ยงไล่ทุ่งได้
ครับ
กึ่งกึ่งปล่อยกึ่งขังครับพวกนี้
อ่า ลักษณะการอยู่การกินมันบ่ได้แตกต่างนะครับ
บ่ครับบ่แตกต่างกันครับสำหรับการเลี้ยงนี่พวกนี้มันสิปล่อยเลี้ยงได้ครับปล่อยไล่ทุ่งได้ครับพวกนี้
เพียง อืม ครับ
มันสิเลี้ยงง่ายครับปล่อย ไล่ทุ่งได้มันแต่ว่าที่แนะนำมาที่แรกนั่นก็ก็พวกมาที่แรกบ่เหมาะการที่เราสิไล่ทุ่งครับ
อืม
มันเป็นสายพันธุ์นะครับ
อ่าถ้า
ครับ
พวกแพะสายพันธุ์นะครับเนาะ
ครับ
อืมแต่กับทั้งหมดทั้งสิ้นก็คือสามารถขายได้ทุกสายพันธุ์เลยพี่น้องเด้อ
ได้ได้เบิดครับได้เบิด
การกินอยู่การกินก็กินคล้ายกันครับ
คือกันครับผมก็เลี้ยงคือกันครับ
อืม อืมคล้ายกันแต่ว่า อ่าพวกนึงจะเหมาะกับการปล่อยเลี้ยงนะครับอีกพวกนี้จะเหมาะกับการ
แม่นครับ
ปล่อยเลี้ยงนะครับ
ในทุ่งได้ครับพวกนี้
หรือจะยืนลงโดยตรงก็ได้
ได้ครับ
ขายเป็นสายพันธุ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับลูกขุนได้
ได้ครับ ได้ครับ ครับ
และระยะเวลาการขายเนาะน้องคิมเนาะสำหรับสายพันธุ์นี่ขายได้เร็วแม่นบ่ครับผม
ได้เร็วครับพวกนี้ครับ
อืม
จะเป็นเขาจะเป็นแม่พันธุ์ก็ได้
ครับ
พันเป็นลูกลูกมันต้องเป็นทั้งกิโลก็ได้ครับก็ได้ขายไง
อืม ระยะการขายของเฮาเนาะของน้องคิมนี่ที่ว่ามันเร็วเพราะว่าเฮาเอามาไว้นี่อยู่ในคอกเฮานี่ประมาณ เฮาเลี้ยงนี่บ่นานเกินจักเดือนครับผม
ย่างดวงก็ประมาณสองเดือนครับ
อืม
บางที่เขาจะออกมาเบิ่งที่ผมทับไว้เป็นม่านลุงที่เพิ่นมากๆผมก็ปล่อยนะครับได้ราคากันแน่
ครับ อืม
บ่ถึงกับจนออกลูกนะครับ
โอ้แสดงว่าระยะเวลาก็บ่ยาวบ่ยาวนานนะครับ
แม่นครับ ครับ
ถ้าเลี้ยงแบบน้องเพิ่นพามาเบิ่งเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องที่มีเงินทุนหน่อยนะครับเฮาคอยเอามาเลี้ยง
ครับ ครับ
ไปนำนะครับช่วงนี้ตลาดแพะก็กำลังดีเนาะ
ครับ
แล้วก็ขายไปนำนะครับ
แม่นครับ
แบบนี้ก็จะ หนึ่งจะบ่ติดมือโดนนะครับเนาะ
ครับ
เงินแน่ก็ซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเป็นต้นน้ำไว้เนาะ
ได้ครับ
อ่าขุนลูกภายในฟาร์มเนาะครับเนาะโอ้นี่แหละครับพี่น้องกับเบิ่งนำกันครับผม
ครับ
นี่แหละครับทุกสายพันธุ์นะครับขายได้เบิดได้พี่น้องเด้อ
ขายได้เบิดครับ
อ่าการนำเข้ามาใหม่กับการดูแลรักษาประมาณนั้นเนาะ
ครับ
อ่าแล้วรักก็เป็นพยาธิเนาะ
ครับเน้นเน้นพยาธินะครับพยาบำรุงครับ
อ่าต้อง อ่า ตามรอบที่น้องเพิ่นแนะนำมีอย่างเนี่ยเดี๋ยวถ่ายคลิปผมจะติดเพราะผมอาจจะว่าบ่จริงนะครับเพราะว่า
ครับ
เลี้ยงแบบไทยบ้านบ่บ่บ่แม่นนักเว้านะครับผม <laughs> ค่อนข้างจะเน้นไปทางไทยบ้านนะครับ อ่าเลี้ยงจริงครับแต่ว่าการเว้าอาจจะบ่บ่ ชัดเจนนะครับแต่ว่าก็สามารถให้ความรู้พี่น้องเขาได้อยู่เนาะ
ครับ
อืมนี่แหละครับผมไปเบิ่งนำกันครับ เลี้ยงดูการอยู่การกินบ่ได้แตกต่างกันมากเนาะครับ อันนี้สำหรับการขายของน้องคิมเนาะระยะเวลากับบ่เกินสองเดือนนะครับอ่าเดือนหนึงเดือนหนึงเขาขายออกได้ประมาณจักตัวครับผม
ครับ ประมาณสามสี่ตัวเลยครับ
เนาะ
ครับ
ต่อรอบเนาะ
ครับ
โอ้อ่าสำหรับคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งอ่าการเลี้ยงในแต่ละสายพันธุ์เนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ได้พี่น้องได้รับทราบคร่าวๆการเลี้ยงดูการนำของมาใหม่ช่องทางการสั่งรายได้เนาะครับเนาะ
ครับ
มีหยังอยากโทรปรึกษาน้องคิมก็จังสิติดเบอร์โทรไว้
ครับ
อ่าอ่าติดไว้จักหน่อยนะครับติดไว้เพิ่นนะครับเบอร์โทรเฮา
ศูนย์หกห้า
ครับ
สองเก้าเจ็ด
ครับ
แปดสามศูนย์หนึ่งครับ
อืมพี่น้องสนใจในการเลี้ยงแพะเนาะ
ครับ
อยากสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับผมว่าจัดการเริ่มจังไดแน่
ครับ ครับ
เฮาควรจะเลี้ยงแบบใดเนาะครับเนาะแพะสร้างรายได้ได้ทุกสายพันธุ์นะพี่น้องเด้อ
ครับ ได้เบิร์ดครับ
อ่าแล้วแต่ว่าเฮาสิคิดชอบเลี้ยงแบบใดเนาะครับเนาะอ่า
มักแบบใดครับสายพันธุ์ใด
มื้อนี้พวกผมสองคนกับน้องก็ลาไปก่อนเนาะ
ครับ
อ่ามีหยังอยากให้ลงคลิปแบบใดเนาะ
ครับ
อยากรู้วิธีการเลี้ยงแบบใดก็ยังคอมเมนต์เข้ามาเนาะครับเนาะหรือโทรมาสอบถามมื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
ครับ